เข้าไปเลยนะ เออ อย่างนี้แหละ อันนี้ก็กินได้เลยนะ กินไปเลย กินไม่ได้เลยแฮะ ไม่สุกเลย เอ้ย แล้วกินได้สิ เอาไป กลับสู่อิสรภาพไปด้วยพวกบ้านเกิดอะไรอย่างนี้แหละ ควรขุดดีไหมเนี่ย เพราะว่ามันดูยังไงวะเป็นว่าช่างมันกันนะ ไม่รู้ก็ดูเป็นยังไงแต่ว่า มันดูมันรู้สึกน้ำมันร้อนขึ้นแฮะ ก็สมเป็นนะ มันเป็นแมกมานี่ เออก็ดูดไปซะโอ้โห แมกมามันดูดได้ไงวะเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ มันดูดแบบดูดเข้าไปเลยอะแต่คุณไม่น่าจะกล้าไม่อยากลองนะ เออไปหากระดูกก่อนนะก็พอดีเราต้องการทดสอบระบบเลยนะ พอดี Minecraft เนี่ย มันใช้กับปุ๋ยใช่ไหมล่ะ ปุ๋ยยังทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าปุ๋ยจะใช้กับนี่ได้ปะกระดูกแล้วก็มีก็ยิงๆนะฮะ ไม่ใช่อะไรฮะกระดูกที่มันเยอะเพราะว่าไอ้พวกแรงงานใต้น้ำทำให้นะ <laughs> ไม่ผมไม่ได้พูดไปเกินจริงนะจริงนะถึงไม่ใช่แรงงานเลยมันฟ้าผมเองอะผมมันจะมีลูกน้องทางธรรมชาติฆ่าให้ฮะว่ามันโอเคเถอะเอาไปเผื่อๆนะครับเผื่อที่จะได้ทำฟาร์มหน่อยมันจะเลี้ยงอะไรหลายอย่างเลยแหละเอ้ย ถ้าคิดดูดีแล้วนะ ผมจะไปหาบ้าน NPC ดีไหม แล้วก็พอหาปุ๊บก็จับ ไม่เรียกว่าจับไปกันนะ เรียกว่าพามาทัวร์บ้านกันหน่อยเออได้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 ดีดีดีคุ้มคุ้มโบนหนิวมันทำได้ทุกอย่างจริงฮะ สมมาแล้วเป็นปุ๋ยอะแคลเซียมเยอะนี่พืชชอบเลยนะฮะ ถ้าใครต้องการปลูกพืชนี่ก็หักกระดูกเองนะ ดึงกระดูกมาเลย <laughs> แต่นี่ยังทำหาทำนะสตีฟทำได้สตีฟแข็งแกร่งอุ้ย สวยงามอ่าฮะอ่าฮะอืมมันปลูกได้เยอะขนาดนี้เลยฮะ ที่ก็เก็บกวาดนะเก็บกวาดเก็บกวาดโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยเต็มไปหมดเลยอ๋อเยอะไปหมดเลยโอ้ยเหล็กเหล็กโอ้ยเหล็ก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 โอ้โหไม้ไผ่หมดเลย ไม่เรียกว่านะแม่เออน่าทำเค้กแฮะ เห็นไม้ไผ่แล้วนึกถึงเค้กเลยอะเค้กเลยอะเอ้ยตัวได้ไปเกี่ยมานะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่แล้วก็เหลือแค่ทำกระดาษแล้วนะกระดาษนี่ทำยังไงวะเนี่ยลืมไปเลยอะกระดาษเหรอ ไปโต๊ะค้าแป๊บนะฮะ ขออนุญาตไปโต๊ะค้าแป๊บ โอ้ย ผมก็หิวตลอดเลยฮะ วิ่งบ่อยจริง โอ้ย วันหนึ่งกินไปกี่ครั้งเนี่ย ไม่อ้วนบ้างเลยเหรอ สตีฟ โอ้ย โอ้โห กินจุซะด้วยนะผม แล้วกินนิดเดียวเลือดเริ่มไม่ค่อยเพิ่มเลยนะ รู้สึกเลือดไม่ค่อยเพิ่มเลยอะ ไปทำอะไรมาวะเลือดมันลดแค่นี้ เลือดยังไงวะให้เลือดลดแค่นี้ มันเหลือ 3 หลอดเอง เออ เราไปทำอะไรมาวะ อ่ะ ถึงเวลา เป็นนักวิศวะแล้วกันนะ นี่ไงกระเดือ ครับ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 มันนี่แปลกๆฮะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ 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 แล้วก็พอผมอยากทำ ก็ต้องคราฟอันนี้ใช่ไหมอ่ะ เออ นั่นต้องคราฟอันนี้แฮะ เอ้ย อ๋อ หนัง อ๋อ ไม่ต้องคราฟไอ้นี่แฮะ หนุ่มรู้ว่าต้องทำอันนี้ด้วย อ๋อ ต้องหาเนื้องัวดิ แต่ไม่เป็นไรครับ บ้านเราเรียกว่ารวยอยู่แล้ว ไม่ได้รวยอะไรนะ รวยทรัพยากรนะฮะ ก็นี่นะ ดูแลฟาร์มแล้ว เดี๋ยวขอจัดที่จัดทางแบบนะ ได้มา ก็มีอยู่ ก็มีเยอะอยู่แล้วนี่นา ก็ เอ้ย เยอะอยู่นี่ ไม่บ้างไม่ฟาร์มผมมันเล็กแค่เนี้ย จะช่างมาเถอะนะ ไปหาเนื้องัวกันดีกว่า ไม่ใช่เนื้องัวครับ สัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยง เออ ไปไป ได้เวลาหาเนื้อแล้ว ระหว่างรอกระจอกกันนะ แล้วก็ไปทำภารกิจแล้วนะ จะไม่ต้องเสียเวลาไปหาหลายรอบเลยกันนะ ต้องทำในอย่างเดียวภายใน 1 วันเนี่ย เออ ชึบชึบชึบ พอดีผมน่าจะไม่มีแรงเท่าไหร่ เพราะว่าก็ง่วงนอนนิดหน่อย